สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ว่าสิไปเอาพื้นพี่น้องแต่ว่าสิมาพ้นผ้าก่อนเนาะ พ้นผ้าไปพันพื้นตัวใดมันหน่อยนะพี่น้อง เพราะว่า พื้นมันใหญ่นะเอา ตัดแล้วเนาะ สิไปแก้มื้อนี้ เพราะว่าแก้มาแล้วตัวร่นน้อยมันเพราะว่าเมื่อวานนี่บ่ได้ไปแก้เนาะเมื่อวานนี้เมื่อปั่นทำแล้วก็สีขาว พ้นผ้ากับหินก็คือหินอันนี้เนาะพี่น้อง เป็นหิน บ่แม่นหินซื้อเอาเนาะเป็นหินแบบว่าหินภูนะพี่น้อง มาพ้น เก็บเอาเนาะเก็บเอาจากธรรมชาติเลย เก็บมาแต่พูนบ่อนเขาเจ้าเฮ็ดทางเนาะหินจังได๋ เพราะว่าถ้าเฮาบ่มีภูแต่ว่า อันน่ะเพิ่นเอามาเฮ็ดทางนะเพิ่น มันก็ลงมาฮอดพี่เนาะก็เลยเก็บเอาพู้นแหละทางใหญ่ เป็นหินแข็งเนาะเอามาเฮ็ดมาพ้นผ้าก็เข้าดี นี่คือว่า แก่มากก็สิได้ถมเลยนะมื้อนี้ ถมสุก่อนนี่ฝนตก จักเท่าใดมื้อคานก็เปียก <laughs> มันนึ่งข้าวก็ยากเนาะ นี่ก็เจ้าว่าสิตกค่ำคือเก่าก็ยังบ่ฮู้เลยเนาะ เพราะว่าเป็นยามฝนอยู่แล้วเนาะยาม แกนด่างมาปล่อยงัวน่ะเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 8-9 โมงแล้วพี่น้องสวยเติมแล้ว ว่า ฮักเฮ็ดกินแล้ว <laughs> กับกันนะ ปิ้งเฮ็ดป่นมื้อนี้เนาะกินข้าวกับป่นเฮ็ด แมงวีเพิ่นไปหาเฮ็ดมื้อเช้านี่ แต่เฮ็ดไข่แหน่เฮ็ดละโงกแหน่ เฮ็ดปวกแหน่ 3-4 อย่าง บอกก่อนมันได้พ่นลายมือเนาะ <laughs> เริ่มสิเข้าแล้วพี่น้อง ไปเลยพี่น้อง มันจะไปแก้พื้นเนาะ แล้วก็รถไถนาคู่ใจพี่น้อง รถไถเฮาก็ ซื้ออะไร อุปกรณ์ ต่อคานพี่น้องเพราะว่า ที่มากับรถไถเองนั่น มันจ่อเนาะ แต่มัน ติดง่ายนะพี่น้องเวลามันติดหนักมันบืนแบบว่าข้างเงียงแน่มันขวางง่ายเลยซื้อมาใส่เนาะ แก้เขาปีนข้างหน้าสบายกว่าเก่า และไปแก้อยู่พูนอยู่โคกพุ่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งบ่เราขึ้นเทิงอะเนาะ ตอนนี้สิขับรถไปนำเนาะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็คือมาหอดบอนเอาไม้ขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง สิมาเอาไม้พื้นมีแต่รถใหญ่ๆพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อ <laughs> เออมันถือกล้องพี่น้องเลย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปสิลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ไปแล้วพี่น้อง <laughs> บ๊ายบาย สบายดี